สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีสายันนิรันดรครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัสเซียนะครับ รัสเซียประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ก็เมื่อคืนรัสเซียเด็ดเดินมา สอง วันติดนะครับ เมื่อวานเจาะไม่มานะครับ เมื่อวานเสียดายเหมือนกันเนาะ มี น่าจะ สี่แปด น่าจะ สี่แปดหก ตอนมา สี่แปดสาม ชอบ สี่แปดหก นะครับ <laughs> ได้ที่บ้าน โอเคครับ รัสเซียครับคืนนี้ลองฟังผมเสร็จแล้วพิจารณาดูนะว่าจะตามหรือไม่ตามครับ จนถึงทุกวันนี้ผมไม่ต้องพิสูจน์กับใครว่าผมแม่นหรือไม่แม่น เพราะผมไม่เคยบอกว่าผมแม่นนะครับ จะตามหรือไม่ตามสุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับ ยังมีโรคจิตคอยป่วนอยู่ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ตอนคลิปดาวโจนส์จะจะบอกให้ฟังว่าป่วนยังไงครับ แต่ผมพยายามไม่เอ่ยถึง เพราะว่าเอ่ยถึงปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมาเหมือนจุดธูปอะ <laughs> โอเคครับ รัสเซียประจำวันนี้ครับ รัสเซียวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มันเจ็ด เนาะ ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ แนวทางครับ ผมก็ไม่รู้เลขออกอะไร ถ้าผมรู้เลขออกอะไร ผมรวยไปแล้วครับ ผมไม่มาวางนะครับ ผมเล่นเองแล้วนะครับ ผมวางจากสถิตินะครับ คิดจากสถิตินะครับ เด่นสุดหกครับผม เจาะครับ ศูนย์หก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก แปดหก เก้าหก ร้อยมาศูนย์ครับ ร้อยไม่ศูนย์ก็แปดผมว่านะ เพราะว่าเห็นแปดมันเดิน แปดมันเดินบนมีหลุดเมื่อวานมาวันเดียว ไม่ร้อยศูนย์ ไม่ร้อยศูนย์ก็แปด ไม่จำเป็นต้องไปร้อยนะ คืออาจจะเหมือนละเหมือนลักษณะล่าครับ อันนี้คือล่าหกศูนย์หรือไม่ก็ล่าหกแปด แต่ผมเน้นไปที่หกศูนย์นะครับ เน้นไปที่หกศูนย์ ตัวรองอีกตัวนึงคือศูนย์นะครับ ตัวรองอีกตัวนึงตัวศูนย์ ถ้ามาเป็นหก ถ้าหกมันจะท้าย ถ้าเป็นบวกจะท้ายหกคู่กับท้ายแบบนึง ท้ายหกคู่กับท้ายสามไหม ทำไมลงลบจะเป็นท้ายหกท้ายเจ็ดนะครับ เนาะ ยังไงก็ฝากพิจารณาดูครับ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเนาะ ขอขอบพระคุณท่านครับ เดี๋ยวเจอกันในอังกฤษและเยอรมันครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ ถ้ามีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญสุดครับ อย่ากดข้ามนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ